รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันกาญจนาอัมพสุวรรณนะคะ ในรายการดูดีมีธรรม ทุกเช้าวันพฤหัสบดีแบบนี้ เรามาเริ่มต้นความสุข แล้วก็มาเจริญสมาธิ ตั้งจิตฟังธรรมไปพร้อมๆกันค่ะ หลังชมสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมานะคะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ช่วงนี้ทำนำทัวร์พาคุณผู้ชมไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และแวะพักทำบุญระหว่างทางค่ะ แต่จะพาไปที่ไหน เราออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทำบุญกันที่ อุทยานแห่งการเรียนรู้เรื่องของพระพุทธศาสนา เรื่องการกระทำดีและกระทำชั่วจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ไปท่องแดนนรกสวรรค์จำลองที่วัดพืชอุดมคลอง 13 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ
เจริญพรญาติโยมผู้ชมรายการดูดีมีธรรมทุกท่าน วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่ง การพบกันครั้งนี้ จะได้แนะนำท่านในเรื่องของการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนั้น มีหลายระดับ ระดับเบื้องต้นเรียกว่าปฏิบัติธรรมโดยการให้ทาน รักษาศีล ซึ่งเป็นการที่จะ ชำระความตระหนี่ถี่เหนียวในใจออกไป และการรักษาศีลนั้นเป็นการที่ทำให้กายวาจาใจเรานั้น ไม่ไป กระทบกระทั่งทำให้คนอื่นเดือดร้อนและก็ตัวเราเดือดร้อนด้วย ส่วนการปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าการเจริญภาวนานั้น เป็นการปฏิบัติเกี่ยวกับการทำจิตใจให้สงบ และก็เป็นการลดละกิเลส ในจิตใจ ไปตามลำดับของการปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง ท่านผู้ชมทุกท่าน วิถีชีวิตของมนุษย์นั้นนะ เดินมาเส้นทาง ของบุญกุศล ถ้าหากว่าไม่มีบุญกุศลส่งแล้ว ท่านผู้ชมทุกท่านก็ไม่มีโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรอก เพียงแต่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย มีความสุขที่แตกต่างกัน มีฐานะเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่มีความเป็นอยู่ แตกต่างกัน ทีนี้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเรามีโอกาสที่จะ ทำสวนบุญใหม่นะ ถึงเราจนเราก็พยายามทำก็ทำทีละเล็กทีละน้อย ไม่ช้า มันก็จะมีพละกำลังมากขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่มีฐานะดีแล้ว รวยแล้ว มักจะหลงอยู่ในความสุขแล้วก็ลืมทำบุญเห็นการทำบุญ ไม่มีความหมายไปแต่ท่านที่มีฐานะยากจนอยู่นั้น หรือคนชั้นกลางเนี่ยได้ศึกษาธรรมก็ใฝ่ที่จะทำบุญ ทั้งการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ จะได้บอกท่านผู้ชมทุกท่านว่า วันที่ 20 พฤษภาคมเนี่ย เป็นวันสำคัญของชาวพุทธเรา ท่านอย่าลืมเป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันแห่งการยกย่อง เทิดทูนพระพุทธศาสนาเพราะว่าองค์การสหประชาชาตินั้นนะได้รับรอง ให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสากล สำคัญของโลกเพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยนะจ๊ะคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและเป็นเมืองพุทธเนี่ยควรจะดีใจแล้วก็มาทำบุญกันให้เต็มที่ ทั้งการปฏิบัติธรรมให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดีแล้วก็วันนั้นมาฟังเทศน์ฟังธรรมเพิ่มเติมอีกก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ย ไม่สูญเปล่านะ ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมาทำบุญเพื่อเชิดชูพระพุทธศาสนาก็คือทางวัดจะสร้างเจดีย์พุทธชยันตีเพื่อประดิษฐาน พระพุทธเจ้า66ปาง หรือ66องค์ ซึ่ง66องค์66ปางเนี่ย เป็นเรื่องราวพุทธประวัติทั้งสิ้น ว่าตั้งแต่พระเจ้าตรัสรู้แล้วนั้นจนถึงปรินิพพานเนี่ยพระองค์ได้ปฏิบัติภารกิจอะไรบ้างซึ่งเกี่ยวกับปางต่างๆทั้งสิ้นเป็นการสืบทอด พระพุทธศาสนาให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยจะได้ศึกษาหาความรู้มันขอเจริญพรเชิญชวนมาวัดพืชอุดมแล้วมาร่วมกันสร้างเจดีย์ ซึ่งฐานกว้าง 25 คูณ 30 เมตรแล้วก็สูง 40 เมตร แล้วก็เป็นที่บรรจุประดิษฐานพระพุทธเจ้า 66 ปางแต่ละปางนั้นใหญ่ สูง 2 เมตรถ้าปางยืนก็สูง 2 เมตรถ้าปางนั่งก็หน้าตักกว้าง 29 เมตรก็ขอเชิญชวนในโอกาสที่ถึงวันวิสาขบูชามาร่วมกัน สร้างเจดีย์และซื้อทองแท่งเททองหล่อพระต่อไปขอเชิญเจริญพรเชิญชวนจ้ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมี ธรรม